ข้าวด้วย จะดูนะ
ไทยหรือกินกับข้าว อ่าหนูดู
สุขภาพแข็งแรงครับแม่หาความสุขให้ตัวเองแม่ไม่ต้องเครียดเยอะครับแม่อายุเยอะแล้วแม่พักผ่อนครับ
มีในใจแล้วเร็วเนี่ย
น้องนี่คืออะไรอ่ะ ไม่อยากกินอันนี้
ดีใจค่ะ ให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะคะจะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆขอให้ไม่คิดมากนะคะมีแต่ความสุขเข้ามาหานะคะ
ไอ้ ตัวข้างหลังเนี่ยออกไปเนี่ย
เอา
นี่ก็รำคาญนะ
ข้าวหมูย่างเหรอคะ
ไม่ได้แต่งนะลูกเอ้ย
อ่าทีนี้ขอยืมพวงมาลัยของของลูกพ่อต้องไหว้แม่ด้วยเพราะว่าพ่อก็ดูดนมแม่เหมือนกันน่ะ
ห้ามตัดนะเนี่ยไม่ไม่มานี่เลย ไม่ เดี๋ยวคืนนี้ไม่ได้ดู
อันนี้น้องคนสุดท้องนะยังไม่ได้หย่า
น้ำเวลา น้ำเวลา
แล้วเวลาเขามีคำถาม
โอ้ย
อยากกินอะไรลูก
ครับ
ขอให้ยายสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่กับหนูตลอดไปนะเถอะ แล้วก็ขอให้ยายทำอาหารให้หนูด้วยนะ
ทำอาหารให้หนูด้วยแล้วตาล่ะสุขภาพแข็งแรงไหม
สุขภาพแข็งแรงเหมือนกันเลย
สาธุขอจุ๊บหน่อยเอากราบก่อนกราบตรงไหน รักยายไหม
รัก
รักตาไหม
รัก
ใครเลี้ยงมาแต่เด็กเนี่ย
กูไง
ลุกขึ้นเลยลุกขึ้น
จะจุ๊บ ลิปสติกไม่ติดใช่ไหม
หอมยายยังเนี่ย
อ่ะจุ๊บมา
ไม่กินอะไรมานี่แกล้งเนี่ย ดูตาที่จุ๊บตาก่อนจุ๊บตาก่อน
จุ๊บหน่อย
ไป
ตาจุ๊บยัง
โอ๊ยหมดปากอ่ะ
อืม
หนวดบาด
ไปไปไปโอเคแล้ว